สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสองแล้วครับผม พอกับพรานคองเก่าครับวันนี้ มื้อนี้พรานคองตื่นสายครับ หากินเขตแถวบ้าน ตีขี่เก่าเขาเล่มเล่มเอาครับผม นี่ก็ มาบ่ไกลครับพอดีตื่นสวยมื้อเช้านี้ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ อันนี้ก็ กอไผ่นั่นได้ได้ห้างหนึงครับผม ขี่เก่าเขากันแหละ ตัวนี้นี่ห้างนี้อยู่ในอุ้มครับบางหันนี่ครับอยู่ข้างกอไผ่ตัวนี้ครับ ใส่วิชาม่านครับห้างนี้ ห้างนี้นี่ใส่วิชาม่าน ซองบ่สอด เอาตีนกระโดดย่ำเลยครับผม <laughs> แม่แตกคือครับผม แม่แตกหูแล้วว่าเป็นบิมครับผม ก็เลย ซองเข้าไปเห็นครับผมแหวกดีๆเข้าไปนิดลึกเห็นครับผมพอดีใส่วิชาม่าน พอดีขี่ขานซอง มันทึบก็เลยเอาตีนขยุมขยุมครับผม ห้างไงครับห้างนี้อยู่ข้างกอไฟครับ อันนี้ก็ได้มาห้างหนึ่งก็ขี่เก้าครับ เขาเอาได้อาทิตย์กว่าครับผม นี่มาเบื้องห้างนี่ครับ อันนี้ก็ห้อยห้อยทางขึ้นเอาครับนี่ ห้อยตัดทางขึ้นไปเอา กะแนมเบิ่งปลายปลายไผ่ก็ได้อยู่ประมาณจัก อาทิตย์กว่าครับเกือบสองอาทิตย์ ผมไม่เห็นมิมหรอกครับแต่หากว่าผมเห็นแมนบินเข้าไปทั้งผี ฝั่งซ้ายของของเขาเอาทั้งผีครับผม เห็นแมนบินเข้าไปสองสามตัวครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็น ห้างหน่อยหรือห้างไง แต่ว่ากันเขาตีไปแล้วก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับก็รุ่นกลางๆแน่ส่วนหลายแต่ก็บ่แน่ครับถ้าเกิดเขาเอามิมตัวนี้เป็นฟังทั้งผีก็เป็นมิมเก่าแน่ ห้างใหญ่มันก็สิจับอยู่ด้านข้างครับผม เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง พอดีเห็นแมนบินเข้าไปสองสามตัวครับ แต่คิดว่ามีมิมครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงเลยครับพอผมซองข้างล่างบ่เห็นครับผม ซองข้างล่างบ่เห็นเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับผม เอาต่อไปก่อนพี่น้อง ขี่เก้าเขาครับนี่ ตัวนี้ตัวนี้ห้อยเขาเอาไปวางวางบ่โดนครับนี่ เบิ่งข้องตัดครับข้องตัดได้อยู่ประมาณจากอาทิตย์หนึงครับนี่อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ ข้องตายใบไผ่ตายเนี่ยเขามาประมาณนี้ครับ อันนี้ข้องเขาเอาจำค้อนครับค่อนข้างจะเป็นมิมเก่าครับนี่ยังยังเหลือข้องข้องห้างมันอยู่ติดติดติดค้อนอยู่ครับ ถ้าเป็นมิมเก่าลักษณะนี่มันสิอยู่หม่องเก่าครับผม พอดีบางหันกับบ่พอดอกเห็นแม่มิมมันบินเข้ามากับซองบ่หาบ่เห็นครับ เห็นแม่มิมมันบินเข้ามาสองสามตัวก็เลยมั่นใจว่าเป็นมีมิมครับก็เลยขึ้นมาเบิ่งครับ ก็เห็นครับผม บ่พลาดครับนี่ บังครับ นี่พี่น้อง ก็หั่ง ก็ถือว่างามครับผมบ่ถือว่าน้อยบ่ถือว่าใหญ่ครับผม หังงามครับเสียงครับ พอดีบ่พลาดสายตาพรานคองนะครับ การส่องมิมบ่เห็นนี่ก็ต้องใช้เทคนิคในการ มองใดที่โล่งๆนี่มิมมันจะบินขึ้นบินเข้าบินออกครับมันต้องมีมันต้องมีหม่องใดที่มันโล่งโล่งกว่าหมู่ มันอาจจะบินขึ้นมันเข้าด้านเทิงก็มีครับเราต้องแนมเบิ่งดีๆจากไปเห็นมิมขออภัยนะมีมิมแต่ว่าบ่มีนี่ เราต้องส่องเบิ่งแม่มันนำครับ เดี๋ยวมาจัดกันพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวมาจัดพอดีผมมีคนถ่ายกล้องให้ครับเดี๋ยวมาจัดเดี๋ยวพรานคองจะเอาลงมาให้เบิ่งครับผม ตอนนี้ครับบ่ายจะบ่ายสองแล้วครับพรานคองกับบ่ได้มีมันได้ครับ เจ็ดแปดเก้าห้างครับผม เดี๋ยวมาจัดห้างนี้ครับบ่เป็นการเสียเวลา ครับพี่น้อง อาจจะงามนะครับ เดี๋ยว ลงไปเบิ่งข้างล่างครับผม พี่น้อง มิมขี้เก่าเขาค่อนข้างจะงามอยู่ครับ เดี๋ยว มิมขี้เก่าเขานี่ค่อนข้างจะงามครับเขาเอาได้อาทิตย์กว่าครับผม มาผ่าสายตาพรานคองครับผม อ่อนๆครับสวยๆหั่งกะบ่ถือว่าน้อยบ่ถือว่าใหญ่ครับ พอดีพองามครับผมหั่งนี่ หัวน้ำหวาน เกือบเต็มครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างครับผม มาครับ เอาลงมาเรียบร้อยครับผมพี่น้อง สวยๆครับ มิมนี่ประมาณอาทิตย์กว่าครับผมมิมตัวนี้ พอดีเขาเอาไปแล้วก็มันก็อยู่ข้างๆครับหัวน้ำหวานเต็มครับผม สวยครับ ปลานี่ได้สามหั่งครับผม จอดรถตากแดดไว้อยู่นั่นแหละครับ แต่ท่านในซองทัวร์ครับผม ถอยเบิ้งรถน้ำ เอาซะมีละพี่น้อง ฝากติดตามนี่เด้อครับเด้อสิพรานคองหากินพอกำกาครับผม ฝากติดตามเนี่ย พอได้เบิ่งคลิปใหม่ๆครับผม ให้ได้เบิ่งว่ามิมมันอยู่ลักษณะแบบใดแบบใดครับผม มื้อนี้หากินไกลบ้านครับผม เล่มเล่ม เอาซะมีนะครับสวัสดีครับ